สองนักแสดงนะคะแพรวาณิชาภัทรแล้วก็ฝนศนันธฉัตรค่ะที่ได้แถลงข่าวนะคะเปิดใจกรณีที่พวกเธอเนี่ยถูกแอบถ่ายในห้องน้ำและก็ห้องแต่งตัวขณะที่ทำธุระส่วนตัวอยู่นะคะซึ่งพวกเธอก็ยืนยันเลยค่ะว่าจะดำเนินคดีเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดค่ะ หลังจากที่สองนักแสดงสาวนะคะแพรวาณิชาภัทรแล้วก็ฝนศนันธฉัตรได้เข้าพบกับเจ้าหน้าที่หน่วยสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งสามารถจับกลุ่มแอดมินเพจที่นำเอาคลิปแอบถ่ายของทั้งคู่ไปเผยแพร่ได้แล้วนะคะล่าสุดค่ะแพรวาและก็ฝนก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเปิดใจถึงเรื่องนี้เลยค่ะว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะว่าหลังจากที่เห็นคลิปรู้สึกช็อกแล้วก็โกรธมากๆเพราะว่าไม่รู้ว่าบุคคลที่ถ่ายทำไปเพื่ออะไรและในกองละครเนี่ยน่าจะมีแต่คนเบื้องหลังก็ไม่คิดว่าจะถูกกระทำแบบนี้ เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถจับคนที่ขายคลิปได้แล้วค่ะแล้วก็พบว่าทำเป็นอาชีพนะคะแล้วก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่ด้วยแล้วค่ะจากหลักฐานมีคลิปเป็นพันๆมีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีด้วยนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนดาราคนอื่นที่ถูกแอบถ่ายด้วยหรือเปล่า โดยหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบปากคำแล้วทางผู้กระทำผิดก็บอกว่าซื้อคลิปต่อมาอีกทีนึงก็ทำให้การสืบเนี่ยค่อนข้างจะยากค่ะแต่สำหรับโทษทางกฎหมายก็คงต้องรอให้ศาลตัดสินว่าอีกฝ่ายจะได้รับโทษอะไรบ้างพร้อมกันนี้ทั้งคู่ก็ยังวอนนะคะว่าขอความเห็นใจช่วยหยุดแชร์คลิปหรือว่าขอวาร์ปเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องตลกทุกวันนี้พวกเธอยังหลอนระแวงไม่อยากเข้าห้องน้ำหรือว่าเปลี่ยนชุดข้างนอกเลยไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
ที่ออกมาคู่กันเพราะว่าคนขายเนี่ยค่ะขายเป็นแพ็คเลยเป็นคลิปฝนบวกแพรวา
ฝนแพรวาราคาเท่านี้
เราก็เลย ใช่เราก็เลยคิดว่า
ใช่
เอ๊ะหรือมีแนวโน้มไหมว่าเป็นคนถ่ายทีมเดียวกันตอนที่ฝนกับแพรวาทราบข่าวเนี่ยแล้วรู้ว่าแบบมีคลิปแล้วเราได้ดูอะคือพูดตรงๆว่าเหมือน เหมือนนอยไปเลยไม่กล้าออกไปไหนอยู่หลายวันเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราออกไปแล้วคนที่เราเดินสวนเนี่ยเขาดูคลิปเรามาหรือเปล่าจนแบบเริ่มตั้งสติได้ก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
อืม
สิ่งที่เราทำคือพฤติกรรมของมนุษย์ที่ที่ใช้เป็นปกติคนที่ผิดเนี่ยคือคนที่มาแอบถ่าย
อืม มีคนมาขอแบบไหนไม่ผมไม่เชื่อขอวาร์ปหน่อยเรารู้สึกว่า โอเค คุณอาจจะไม่เชื่อ แต่ว่ามันคือเรื่องจริงนะคะ ไม่ต้องแบบมาขอวาร์ปดู เพราะมันไม่ใช่เรื่องตลกที่จะเอามาแบบส่งคลิปนักแสดงไปดูกันเล่นนะคะ ระแวงค่ะ ระแวงมาก ทุกวันนี้เหมือนเวลาเข้าห้องน้ำคือพอเราเห็นทั้งคลิปตัวเองแล้วก็คลิปพี่ฝนด้วยเราก็เหมือนแบบต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น อย่างเช่นแบบสมมติเราจะไปเปลี่ยนชุดที่ไหนเราก็ต้องแบบเหมือนแบบก้มดูนู่นนี่นั่นว่าแบบมีหรือเปล่า
ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับสาวๆเลยนะคะยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะพร้อมกันนี้นะคะสองสาวก็ฝากขอความเห็นใจมาด้วยนะคะว่าหยุดดูคลิปหยุดแชร์ต่อนะคะเพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของพวกเธอแล้วก็ครอบครัวอย่างมากเลยละค่ะยังไงก็ต้องขอความร่วมมือมาด้วยนะคะส่งกำลังใจให้กับทั้งสองสาวด้วยค่ะ